SDRadioOnline.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม PJ Yod อีกครั้งหลังที่หายหน้ากันไปนานเลยทีเดียวนะครับ ถ้ายังจำกันได้ช่วงเวลาวันจันทร์ตอนเย็นๆแบบนี้ ผมก็จะนำเอาแอปพลิเคชันของ Android มารีวิวให้ทุกท่านฟังกันนะครับ วันนี้แอปทั้งสองตัวที่ผมจะนำมารีวิวนั้น เป็นแอปที่เกี่ยวกับกล้องทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ กับแอปที่ชื่อว่า Magisto นั่นเอง ฟังแค่ชื่ออาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นแอปที่เกี่ยวกับกล้องยังไงนะครับ แต่ว่ามันคือแอปถ่ายวิดีโอที่ผู้คนเรียกว่ากล้องวิดีโอที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นแอปที่สามารถตัดต่อวิดีโอได้ง่ายๆเพียงแค่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคุณก็แค่เลือกวิดีโอที่คุณจะนำมาตัดต่อเข้าด้วยกันไว้นะครับ เพื่อที่จะนำไปใส่เสียงเพลงประกอบในขั้นตอนที่ 2 ซึ่งเสียงเพลงนั้นก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ในขั้นตอนที่ 3 ก็แค่กดให้โปรแกรมเริ่มตัดต่อวิดีโอของเรา โดยโปรแกรมจะเลือกช็อตที่คิดว่าดีที่สุดในแต่ละวิดีโอของเราออกมาด้วยตัวของมันเองเลยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็ได้วิดีโอเจ๋งๆของคุณแล้วนะครับ ในแอปต่อไปเป็นแอปกล้องเช่นเดียวกันครับ โดยอันนี้เป็นแอปถ่ายรูปและแต่งรูปที่กำลังมาแรงมากในขณะนี้ โดยติดท็อป 10 ของทั้ง Play Store และ App Store เลยทีเดียวนะครับ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Camera 360 นั่นเองครับ แอปนี้ลูกเล่นให้ใช้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูป มีทั้งโหมดการกันสั่นไหว ถ่ายหลาย ๆ ช็อตติดต่อกัน และการถ่ายแบบ grid ที่เราจะต้องถ่ายลงช่องให้ครบนั่นเอง ส่วนของเอฟเฟกต์นั้นในแอปนี้ก็มีให้เลือกใช้เยอะเช่นกันนะครับ แต่ละอันก็สวยงามไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็น Lomo Magic Skin Sketch และอื่น ๆ อีกมากมาย และยังมีลูกเล่นอีกอันก็คือ Scene ซึ่งเป็นลูกเล่นที่จะทำให้คุณถ่ายรูปและเอารูปนั้นไปใส่ เป็นยังไงบ้างครับกับแอปทั้งกล้องทั้งสองตัวที่ผมนำพูดในวันนี้ คงอยากจะกลับไปลองใช้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ตอนนี้ก็ขอบอกช่องทางการขอเพลงก่อนนะครับ facebook.com/sdradio twitter.com/sdradioonline แล้วก็เว็บไซต์หลักของเรา radio.sd.ac.th ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกับผมได้ใหม่ในทุกวันจันทร์เย็นและวันศุกร์ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ